สินเชื่อแรบบิทแคชใครสามารถเข้าใช้บริการได้ในอาทิตย์นี้ มีรายละเอียดในคลิปนี้ไปฟังกันเลยค่ะ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับ THANYARAT CHAD-HAI ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ THANYARAT มาพร้อมกับพี่กระต่าย หรือสินเชื่อแรบบิทแคชนั่นเองค่ะ สืบเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทางพี่กระต่ายแจ้งว่าจะเปิดให้บริการภายในอาทิตย์นี้ วันนี้นะคะ THANYARAT ไม่รอช้าค่ะ ได้สอบถามไป2ช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้งทาง call center แล้วก็ inbox ไปสอบถามผ่าน Facebook ด้วยกันค่ะ ได้ข้อสรุปดังนี้ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ พี่กระต่ายแจ้งว่าจะเปิดให้บริการอย่างแน่นอนค่ะ แต่พี่กระต่ายยังไม่ทราบวันเวลาที่แน่ชัดว่าจะเปิดให้บริการวันไหนค่ะสำหรับกลุ่มที่สามารถใช้บริการได้ในอาทิตย์นี้นะคะ พี่กระต่ายแจ้งว่าจะเปิดให้บริการเฉพาะกลุ่มคนที่ได้รับผ่านการอนุมัติเท่านั้นค่ะ ถ้าบุคคลใดได้รับการอนุมัติ แล้วท่านสามารถเข้าใช้งานได้ ถ้าพี่กระต่ายกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ จะมีข้อความแจ้ง SMS ไปยังลูกค้าให้ทราบอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่ไม่ผ่านการอนุมัตินะคะ อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะ พี่กระต่ายแจ้งว่าท่านสามารถสมัครสินเชื่อนี้ใหม่ได้อีกใน 3 เดือนค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าอยู่ในขั้นตอนการสมัคร ต้องรอต่อไปค่ะ รอฟังข่าวจากพี่กระต่ายว่าจะเปิดให้บริการวันไหน จะประกาศผ่าน Facebook ค่ะสำหรับลิงก์ Facebook นะคะ THANYARAT จะนำมาไว้ใต้คลิปนี้ ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามไปอัปเดตข่าวสารกับพี่กระต่ายได้เลยค่ะ หากTHANYARATมีข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตนะคะ THANYARAT จะรีบมาแจ้งข่าวสารให้ทราบทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ